โทษเราคือว่าว่าข่อยอันโบกไอ้สว่าง
ไหนยัง
มัน
อืม
เราบ่มีบนไปวะ ข่อยละว่าที่อันเศร้าเมื่อยเราอะ ไปปลูกลูกไอ้สมคู่มือเราอะ
ใส่หกช้อน
เศร้าเมื่อยเราพ่อบ่ได้
น้ำก็ประมาณนี้ครับเข้มข้นดี
ข่อยละบ่เห็นฮอด
ใส่ไปแล้วหลามสามรอบนะครับ
บอกเรายัง
แล้วก็ใส่ตัวนี้ด้วย
ได้จะ
อะมิโนบลูนะครับ
บ้านแกจบบริมา
ใส่เสริม ป้องกัน เชื้อราเชื้อโรค ที่มากับท่อนพันธุ์ ครับอันนี้ก็ใส่ไปสี่รอบแล้วนะครับ ใส่ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ โอเคครับ
มาฉีดโฟทีครับ ครั้งที่สอง กับสภาวะความแห้งแล้งมากมาย แห้งแล้งมากๆเลยนะครับ ฝนเพิ่งจะตก ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ตายก็ตายเหมือนกัน โอ้แรงมากเลยเพิ่งจะมีฝน